เมาช่ำยำบันเทิง
ทำเอาพิธีกรชื่อดังเนี่ยถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวค่ะเมื่อน้องภูมิหนูน้อยวัย7ขวบที่พิธีกรดังเคยช่วยเหลือเอาไว้กำลังจะบวชเณรเพื่อทดแทนพระคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในวันที่4พฤษภาคมนี้ค่ะ เป็นที่รู้กันว่าพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยแห่งรายการโหนกระแสมักจะให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนไว้มากมายค่ะรวมถึงเคสของน้องภูมิเด็กชายวัย7ขวบเมื่อปีที่ผ่านมาที่มีปัญหาสุขภาพเป็นปากแหว่งเพดานโหว่จนต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งน้องภูมิเนี่ยถึงกับชูป้ายประกาศขายบ้านเพื่อช่วยแม่หาเงินใช้หนี้และใช้ผ่าตัดปากแหว่งเพดานโหว่ซึ่งหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยและในครั้งนั้นค่ะน้องภูมิเนี่ยก็เคยลั่นวาจาว่าจะบวชให้พี่หนุ่มเพื่อทดแทนบุญคุณในครั้งนี้ค่ะล่าสุดแม่น้องภูมิโพสต์ภาพน้องภูมิพร้อมข้อความว่าลาบวชเณรครับขออนุโมทนาลาบวชเณรเพื่อทดแทนพระคุณพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ช่วยผมกับคุณแม่จนได้ชีวิตใหม่ผมขอบคุณครับจากนั้นก็มีการปล่อยภาพน้องภูมิถือผ่านธูปเทียนแพโดยมาลาบวชกับรูปหนุ่มกรรชัยพร้อมข้อความว่าผมไม่มีโอกาสไปกราบลาบวชขออนุญาตกราบที่นี่นะครับพี่หนุ่มโดยกำหนดบวชเนี่ยก็คือวันที่4พฤษภาคมเวลา 8 โมงเช้าค่ะด้านพิธีกรดังกรรชัยเมื่อรู้ข่าวนี้เนี่ยก็ได้เผยความรู้สึกของตนเองในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงเรื่องน้องภูมิค่ะว่าเห็นแล้วขอบคุณมากๆทั้งเล่าเรื่องของน้องภูมิเกิดมาแล้วมีอาการปากแหว่งเพดานโหว่แล้วเลือดจะไหลออกมาจากปากตลอดเวลาพูดตอนนั้นคุณแม่ของน้องเนี่ยไม่มีตังค์กำลังลำบากประกาศขายบ้านเพื่อจะเอาเงินไปรักษาลูกและเอาไปใช้หนี้เหตุการณ์นี้ตนเห็นเขาไม่ได้เอามาออกรายการแต่เป็นการที่ตนช่วยหลังบ้านโดยมีการเรียกแม่กับน้องมาคุยกันแล้วส่งน้องไปรักษาออกค่าใช้จ่ายบางส่วนในการรักษาให้เพราะน้องมีบัตรส่วนที่รักษาฟรีอยู่แต่มีส่วนต่างตนก็รับผิดชอบให้ทั้งหมดหนุ่มกรรชัยเล่าต่ออีกนะคะว่าคุณแม่ของน้องภูมิเนี่ยติดหนี้อยู่ประมาณ100,000 กว่าบาทตนเลยโทรไปเคลียร์กับเจ้าหนี้ทุกคนโอนเงินให้เจ้าหนี้ทุกคนเคลียร์หนี้ให้เขาทั้งหมดและสัญญากับตนว่าจะไม่เป็นหนี้อีกแล้วถ้าไม่มีให้มาบอกและให้ตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงลูกไม่รู้จริงๆน้องภูมิจะบวชเอารูปตอนมาหาตนมาตั้งบอกน้องก็จะบวชให้ตนขออนุโมทนาบุญพร้อมกับบอกว่าถ้ามีเวลาจะไปร่วมงานบวชโดยล่าสุดเนี่ยก็ได้รับการ confirm นะคะว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะเดินทางไปร่วมงานบวชของน้องภูมิด้วยตนเองค่ะ นี่สินะผลของการปิดทองหลังพระของกรรชัยกำเนิดพลอยเพราะนอกจากที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนผ่านรายการของตนเองแล้วหลังบ้านเจ้าตัวก็คงยังได้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนอื่นๆอีกมากมายค่ะจึงไม่แปลกใจเลยนะคะที่หนุ่มกรรชัยเนี่ยจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของชาวบ้านจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ